สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ โอเคทุกคนวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ 1 มกราคมนะครับ เวลา 5:30 นะครับ จะ 6 โมง เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าสถานที่คนนับหมื่นนับแสนนะครับ เมื่อวานนี้วันนี้จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความสกปรกหรือเศษซากขยะหลงเหลือบ้างไหมนะครับ ตามความเป็นจริงเนี่ย มันต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันต้องเกลื่อนเลยนะครับ มันต้องเกลื่อนเลยนะทุกคน สิ่งที่ผมพูดก็คือขยะ มาดูด้วยกันนะครับ ว่าการทำงานอย่างรวดเร็วของประเทศไทยเขาทำกันยังไง ตอนนี้เนี่ย 5:30 จะ 6 โมง ทุกคนสังเกตดูว่ารถจะโล่งมากๆ ตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณแยกราชประสงค์นะครับ ข้างหน้าผมก็จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะ สุดยอดการทำงานของเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร สุดยอดจริงๆ ทำงานจบ ทำงานรวดเร็ว ทำงานไวมากนะครับ ดูนะครับ อาจจะมีแค่ชิ้นเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ตามความเป็นจริงเนี่ยมันต้องมีเยอะมากๆ ตรงนี้นะครับ คนจะแน่นมากๆ เมื่อตอนเย็นของเมื่อวานดูภาพนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหม คนเป็นหมื่นๆเต็มถนนเลยทุกคน ยาวเหยียดเลยนะครับ แต่วันนี้ดู นี่คือประสิทธิภาพของคนไทย แล้วก็ความร่วมมือร่วมใจของคนไทยนะครับ สุดยอดจริงๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน แล้วก็อยากจะมาอัปเดตให้พี่ๆทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยจุดนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ แต่ตอนนี้ 5:00เพิ่งผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงนะ ย้ำว่าไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ไม่เห็นเค้าโครงทางเข้าแล้วนะครับ ก็คือเก็บหมดแล้วนะครับ นี่คือความร่วมมือร่วมใจของคนไทยนะครับ ที่สำคัญนะครับ เจ้าหน้าที่กวาดทำความสะอาดขยะ ซึ่งทำงานตั้งแต่ 4:00ทุกคนนะ เห็นแล้วโอ้โหต้องยอมใจพี่ๆเขาเลยนะ ตรงนี้เนี่ยก็ยังเหลือแค่เก้าอี้แล้วก็พัดลม ยังเหลือแค่เก้าอี้แล้วก็พัดลมนะครับ โอ้ สุดยอดการทำงานของเจ้าหน้าที่ การบริหารการจัดการเก็บขยะอย่างรวดเร็วเมื่อกี้เห็นรถขยะ วิ่งออกไปประมาณคันสองคันนะ ข้างหน้าผมก็คือเวทีอันยักษ์ใหญ่ หรือว่าเวทีระดับโลกนั่นเอง นะครับตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ หรือว่าทาง ทีมงานของวงดนตรีเนี่ยก็ได้เก็บ ข้าวของบางส่วนแล้วครับหรือว่ารื้อข้าวของบางส่วนออกไปแล้ว นะ สุดยอดจริงๆการทำงานโอ้โห ต้องชื่นชมนะครับ ตามความเป็นจริง ขยะจะเกลื่อนพื้นเลยนะครับ จะเกลื่อนพื้นเลย บางประเทศ นะ ผมขอย้ำว่าบางประเทศ นี่สื่อถึงอะไร นี่ก็คือสื่อถึงของความมีระเบียบวินัย ของคนไทยนะครับ ก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะก็ ถูกก็ใช่ดีครับแบบมันมีนะบางคอมเมนต์เกลือนนู่นนี่นั่น ก็จริงผมก็ไม่เถียงนะครับแต่อันนี้คือผมจะมาถ่ายให้ทุกคนได้เห็นว่าสถานที่จริงณตอนนี้ แล้วก็ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาคนเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆยืนเต็มถนนเส้นนี้นึกออกไหม ตามความเป็นจริงอย่างที่ผมบอก ขยะมันต้องเกลื่อนพื้น นะครับอาจจะไม่มีเลยสักชิ้นหนึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ มันต้องมีแต่มันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับ มันก็เกิดจากหนึ่งแหละความมีระเบียบวินัยของคนในชาติ นะครับสอง คือทางภาครัฐนะครับ ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอำนวยความสะดวก มีสถานที่กักเก็บ อย่างดีนะครับการบริหารจัดการ มันต้องทัน โห สุดยอด ไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปดูฝั่งนู้นนะ ว่าจะเป็นยังไง นะครับ คือวันนี้คือตี 5นะไม่ได้หลับไม่ได้นอนตั้งแต่ถ่ายคลิปเคาน์ดาวน์ให้พี่ๆได้ดูกันนะ คือเดินมาจากสะพานตากสินนะทุกคน จนมาถึงเซ็นทรัลเวิลด์ เดินนะย้ำว่าเดิน ครับ สุดยอด มันมืดอะทุกคน คือตอนนี้ไฟเขาก็เริ่มปิดอะมันจะ6 โมงเช้านะถ้ามืดจริงๆถ้าเป็นกลางคืนจริงๆก็คงจะเปิดไฟแหละเพราะว่าผมก็เดินแถวนี้บ่อย ถ้าเป็นกลางคืนจริงๆก็เปิดไฟแหละ ทีนี้มันจะมืดบ้างไม่มืดบ้างนี่แหละเพราะว่ามันจะ6 โมงแล้ว ไฟเนี่ยตามเสาไฟมันก็เริ่มดับแล้ว มันก็เลยแบบเป็นภาพแบบสลัวๆนะ จริงๆคือภาพแค่นี้หลายๆคนคงจะเห็นแล้วแหละเมื่อวานนะครับ ว่าคนมากน้อยขนาดไหน นะครับนี่คือภาพความเป็นจริงนะเอาจริงๆเลย สุดยอด แล้วก็ดูถนนก็รู้สึกว่าโล่งมากๆซึ่งกรุงเทพเนี่ยจะเป็นวันที่แบบ ขับรถง่ายขับรถสบายก็คือ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะรถจะ ค่อนข้างจะไม่เยอะ นะครับรถไม่ติดไม่แออัด แล้วก็วันปีใหม่นะครับหรือว่าวันเขาดาวนี่แหละ เห็นไหมทุกคน เนี่ยคือรถขยะวิ่งโอ้โห ฝั่งโน้นไปแล้ว สุดยอด คือไม่ปล่อยเอาไว้ให้ถึง แบบเขาเรียกว่าไง ไม่ปล่อยเอาไว้จนถึงหูถึงตานักท่องเที่ยวที่มาเห็นน่ะ คือนักท่องเที่ยวเนี่ยผมคิดว่าเขาก็คงงงแหละเอ้าเมื่อคืนเนี่ย เขายังมาแบบปาร์ตี้เขายังมาเคาน์ดาวน์กันอยู่เลย แต่กลับมาวันนี้ตอนเช้ามาคือไม่มีอะไรเลย ไม่มีเศษซากขยะให้เห็นเลยนะครับแม้กระทั่งแผงรั้วกั้นต่างๆนานาเนี่ย ทางห้างทางเจ้าหน้าที่เขาก็รื้อเก็บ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 ไปหมดแล้ว นะ โห นี่คือสิ่งที่เราควรเอาเป็นแบบอย่างนะครับ ก็อย่างที่ผมพูดหลายๆคลิปนะครับว่า คนไทยเองเขาก็มีความแบบเป็นระเบียบวินัยในตัวอยู่แล้ว นะครับสอนกันตั้งแต่โอ้โห เด็กๆตั้งแต่อนุบาล นะครับ สุดยอด ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี ดูตรงนี้เนี่ยคือคนยืนแน่น แบบเต็มเลยนะทุกคน นะครับ คือถามว่ามีไหมชิ้นสองชิ้นมันมี พูดตามความเป็นจริงมันมีอาจจะปลิวมาจากกองขยะ ก็ได้ ซึ่งไม่ใช่แบบเป็นสิ่งที่แบบจงใจทิ้งอ่ะนึกออกไหม โอ้ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับ วันนี้ก็คงจะกลับไปพักผ่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย วันนี้เนี่ยคือพามาอัปเดตตั้งแต่เช้าเลยนะ ตั้งแต่ตี 5 ครึ่งอ่ะทุกคน ตาจะหลับแล้ว <laughs> ไปแล้วครับพี่ๆทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย